สมาชิกผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกมือใหม่ ถามกันเข้ามาเยอะมากเหลือเกิน ว่ามีวิธีเบสิกในการดูนกเพศผู้และเพศเมียอย่างไร โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำคลิปอธิบายเบสิกคร่าวๆให้ ที่มันอาจจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวผู้ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีแบบฉีกกฎไปประเภทนกที่เป็น ออยู่ลักษณะเหมือนกับตัวผู้แต่นิสัยเป็นตัวผู้แต่ร่างกายเป็นตัวเมีย นิสัยเป็นตัวเมียแต่ร่างกายเป็นตัวผู้เออนะพูดผิดแล้วนะขั้นแรกเนี่ยเราก็มาดูกันเรื่องการเป่าขนหน้าอก ขนไรขนหน้าอกนกถ้าเป็นตัวผู้จะมีลักษณะมีขนแบบนี้ มีพื้นที่ที่เป็นสีเนื้ออยู่นิดเดียวตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะผอมไปนิดนึงนะ แต่ยังไม่ผอมเยอะ มีขนไรๆอยู่แบบนั้นแหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะเป็นผู้นะ แล้วก็ตัวเมียมันเป็นแบบไหนล่ะ ตัวเมียมันก็เป็นแบบนี้นะ โล่งๆ มีพื้นที่สำหรับหน้าอกเยอะกว่า เป็นเนื้อเยอะกว่า และส่วนถัดมาก็คือเส้นขนแมว อยู่ตรงไหน อยู่ตรงท้ายทอยของนกเนี่ยจะเป็นขนชี้ๆอยู่แบบนี้ ถ้ามีเยอะยิ่งบ่งบอกถึงความมีโอกาสเป็นผู้ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกัน ดูประกอบกันไป ส่วนต่อมาก็คือหางนก โดยถ้าเป็นปกติสีขาวของนกที่มีหางเส้นสีขาวฝั่งซ้ายจะมีสี่เส้น ฝั่งขวาจะมีสี่เส้น ตรงกลางจะเป็นสีดำสี่เส้น มานับกันทั้งหมดนกตัวผู้ส่วนมากจะมีขนประมาณ สิบสอง เส้นโดยประมาณ ก็แยกเป็นเหมือนที่ผมบอกแหละนะ นับไป นับไป ครบ สิบสอง หรือยังนะ ถ้าครบ สิบสอง แล้วมีโอกาสเป็นผู้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสอง ซี่เนี่ยนะ ก็จะ เป็นตัว เมียอย่างแน่นอน ต่อไปก็เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือโคนลิ้น ถ้านกกรงหัวจุกที่มีโคนลิ้นแบบดำๆจับมาอ้าปากดูแบบนี้ถ้าเป็นลูกนกก็ดูได้อยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีโคนลิ้นสีดำเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเพศผู้ ตัวเมียมันจะโคนลิ้นไม่ดำนะครับ ลองสังเกตกันดูได้ในลักษณะของการสังเกตนกเพศผู้เพศเมีย เราต้องเอาหลายลักษณะมารวมกัน แล้วก็หูขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ หูขาวของนกเพศผู้เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่กว่าตัวเมียเป็น ใหญ่กว่าเป็นปกตินะต้องสังเกตดูและหลายหลายสิ่งเอามาประกอบรวมกันประเมินผลดูลีลาท่าทางลักษณะการนั่งการยืนการกระโดดการต่อสู้กิริยาอาการต่างๆและนกตัวเมียมันจะร้องไม่เป็นเพลงนะนกตัวผู้จะมีสำนวนการเปิดเพลงเนี่ยหลายหลายเพลงร้องได้หลายเพลงตั้งแต่สามพยางค์สี่พยางค์ห้าพยางค์เสียงก็ใหญ่ๆน้ำเสียงชัดกว่าตัวเมียเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเบสิกในการดูนกเนี่ยเนี่ยมีหัวปีกอีกหนึ่งอย่างนะหัวปีกเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันจะมีสีส้มอยู่การดูหางก็บอกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการดูเพศผู้โดยเบสิกแล้วนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะที่ผมบอกมาทั้งหมดนั่นก็มีโอกาสเป็นผู้ได้เลยครับผม